พี่น้องกะมาหอดคันที่สองเข้ามาอีกเลยล่ะเข้ามาเลยขี้ต้ม เป็นหาสิบแรงนะครับผมอยู่ที่อยู่เลาะๆบ้านโพนเลยพี่น้องอยู่เลาะๆบ้านหนองม่วงที่ผมเคยมาติดไว้นะครับ มันขึ้นอำเภออย่างสาสขันเด้
สหัสขันธ์
มันติดกับบ้านโพนแม่นเด้
แม่นติดใกล้คำม่วง
มันมันเป็นชายแดนนะมันใกล้คำม่วงเลยเด้นี่
แม่น
ติดบ้านบ้านอัน ร้องเอกไหม
เพราะว่า
เลาะเลาะบ้านร้องเอกกับบ่ไกลเด้ บ่แม่นห้าหกโลนึงเด้อขี่รถนี่ไปแต่ยะแต่ขี่ลาดโคเขาเดียวแหละไปนี่
จ้า เพราะว่า
อืม
ข้ามไปนี่เป็นน้ำ
ครับ
ที่ตำบลโนนศิลาที่ข้ามจากน้ำมาจากไอ้สหัสขันธ์จริงๆแล้วเฮามันต้องเป็นของคำม่วงจังแม่น
อืม ครับ เนาะ แทนที่สิเป็นคำม่วง
จ้า
อืม
เพราะว่าออกไปหนองยางนี่ก็เป็นคำม่วงเด้นี่ทางเจ้าสิไปนี่
อืม ครับ แล้วผมสิกลับบ้านทางไหนบุไปนี่ติกลับหม้องเก่าติหรือไปทางนี้
ไม่
ออกนี่เล่นบ่ออกหัวเล่นบ่
ออกนี่แล้วก็สิมีทางออก
ผมสิไปอั่นพุ่นเด้ไปเชียงยืนพุ่นเด้
แม่น
ออกเชียงยืนได้บ่นี่
ได้
หนองกรุงศรี
ได้
แม่นบ่
ได้
เออมันมันมันเป็นน้ำบ่อยู่ทางนั้น
เขามาเป็นน้ำนี่แหมข้างบ้าน
อืมโอ้ โอ้
ข้างหมู่บ้าน
อันนี้คือเขาสิไปหนองกรุงศรีไปนี่เล่นบ่
คัน
เด้อพี่น้องเด้อนะครับผม โยมเภอ สาสขันบ้านบ้านหยังเฮ้อล่ะ บ้านบ้านหยังก็ บ้านม่วง อันนี้บ้านม่วง บ้านม่วงอำเภอสหัสขันธ์นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม นะครับสร้างได้เด้อครับเด้อก่อนมันสิเน่าข้างเขื่อน <laughs> มันเน่าก่อนเด้อ ตรงนี้แนวยกมันนะครับ ไปสดชื่นเอาเป็นรองได้ นะครับผม ชื่อและเบอร์โทร add ไลน์ได้เลยนะครับผมแล้วก็ ซื้อเพจนะครับซื้อเพจ ก็ซื้อผมนี่แหละครับผมซื้ออูเฮาแหละ เขาไปติดตามเบิ่งผลงานก็ได้นะครับผมในช่อง YouTube เลย มีเบิ่งเป็นพันๆคลิปนะครับผม มีให้ดูทุกวันนะครับบางมือกับสามเครื่องบางมือกับสองเครื่อง จังมือนี้ก็ติดสองเครื่องมือเช้าก็ติดแล้วนะครับอยู่สามชัยนะครับบ้านหนองกรุงใหญ่นะครับสามชัย กาฬสินธุ์อ้อยต้อยนะครับ นะครับเทสจากนี้นะครับผม เอฟ ซี ชุมพวง เอฟ ซี เฉลิมพระเกียรตินะครับรอได้เลยนะครับผม ขึ้นของมืออื่นนะครับผมฟอร์ดกับสามสิบหกแรง จะว่าวางกันพอดีนะ นะครับภารกิจนะครับยังบ่ทันเสร็จสิ้นนะครับต้องไปส่งผ่านขุดมันอีกนะครับ อยู่บ้านหนองผักแวนอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามต่ออีกนะครับผมผ่านขุดมันนะครับ ส่งถึงบ้านนะครับหมื่นสามพันบาทใบยี่สิบสี่นะครับผมของ นะครับใบเบอร์บกใหญ่นะครับผมใบขัดท้ายนะครับ แล้วก็ตัวรองพื้น ความหนาอยู่ประมาณสิบหกมิลนะครับผมหนาเติบพี่น้องเด้อเราสิมีใบให้พร้อมนะครับสำหรับผู้ใดอยากได้นะครับผมกะแถมเสื้อคือกันนะครับผมแถมเสื้อนะครับ เสื้อกับแถมเครื่องละสองตัวนะครับพอนะครับผม นะครับข้อเกษตรกันเรื่อยๆนะครับผมยกนิ่งๆนะครับแลนจวดๆเลยนะครับอันนี้แม่เรามีสองเครื่องแล้วนะครับเด้อแต่เครื่องหนึ่งคนละอูนะครับคนละค่ายแต่ว่าเครื่องไม้เนี่ยอูเฮานะครับอูไพฑูรย์นะครับผม อันนั้นก็เพิ่นก็ว่าติดจากโคราชด้วยกันนะครับติดแต่หลายปีแล้วล่ะ นี่ครับลองใส่อูนี่เบิ่งนะครับผม มันที่คือกันบ่นะครับ เหล็กรางน้ำทั้งคันติดตั้งถึงหน้าบ้านคือเก่าพี่น้อง เสร็จจากนี้ก็จะไปส่งผ่านขุดมันอำเภอชื่นชมเสร็จแล้วก็ มืออื่นยังมือแรงที่ขึ้นของ ไปอำเภอชุมพวงนะครับผมฟอร์ด แล้วก็จะเป็นอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ โคราชอ้อยต่อยปะเหรอ เป็นบ่เชิญ เสร็จจากโคราชก็สิไปปราจีนต่อเลยนะครับ อำเภอศรีมหาโพธิ์กับอำเภอ อย่างบุ ไอเขาหินซ้อนไหมพี่น้องเขาหินซ้อนจางเซาบ่นะครับ จางเซาแม่นเด้อ อืม นะครับพี่น้องโอเคนะครับเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่พุ่นละครับ อยู่หม่องสงผานแล้วก็พุ่นละรอบไปสาแก้วปราจีนไปทั้งพุ่นละครับ